สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแชมป์300ฮะวันนี้ผมพามาเสือกที่งาน Motor Expo นะฮะครั้งที่ 37 ฮะ Motor Expo 2020 ครับวันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเรามาเปิดตรงที่เป็นดงรถสปอร์ตที่มีการตกแต่ง Modify นะฮะไม่ว่าจะเป็นคันนี้อาจจะแปลกตาหน่อยให้มาดูนิดนึงเป็น Porsche 981 นะดัดแปลงเป็น 918 ก็ชุดแต่งเหมือนไอ้นี่ไง 918 Spider ครับสำหรับคนอื่นมองอาจจะดูว่า 918 คันนี้อาจจะเป็นเหมือน MRS ที่แปลงแต่ผมรู้สึกว่าด้านหลังความใจถึงในการทำรถโคตรคูลเลย สำหรับคนที่ดูอยู่นะฮะดูครับมันเป็นงานอลังการงานสร้างนะคนที่ทำต้องใจถึงมากนะเพราะรถคันหนึ่งมูลค่าคันละ4 ล้านบาทแต่วันนี้ที่เราพามาเดินเนี่ย เราจะไม่เดินทั่วๆไปเราจะไปเจาะลึก รถที่มาในเทรนด์ใหม่ปีนี้นะฮะ 2020 ซึ่งที่มียอดจองถล่มทลายแล้วก็มีรถรุ่นหนึ่งที่เป็นกระแสผมเอาไปลงในเพจนะฮะที่ 300 Garagelife กดแชร์กันถล่มทลายเราไปดูตัวจริงว่ามันจะราคาเท่าไหร่หลายๆคนชอบบอกว่าราคา3.8 ล้านราคา4 ล้านราคา2.9 ล้านเราไปดูดีกว่าว่ามันมีจริงๆไหมและขายราคาเท่าไหร่และผลิตออกมากี่คันและจะมีคนซื้อไหมเดี๋ยวเราไปชมกันฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่บูธโตโยต้าก่อนนะฮะโตโยต้ายาริส3ประตู GR กาสู้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะพร้อมกับข้อมูลแน่นๆจาก ทีมที่ให้ข้อมูลจากโตโยต้าครับ ตอนนี้เรามาถึงตัว Yaris GR นะฮะยังไงเดี๋ยวเราจะไปสอบถามข้อมูลแต่ตอนนี้นะฮะราคายังออกไม่แน่นอนแล้วก็การรับรถหรือว่าสิทธิ์ต่างๆเนี่ยยังไม่แน่นอนนะแต่เรามีข้อมูลจากผู้ที่รู้ข้อมูลนะฮะจะมาแนะนำให้เราฟังนะฮะเดี๋ยวเราพาไปเลยนะฮะสวัสดีครับพี่ครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับชื่อแบงค์นะครับ
ครับผม
เป็น instructor ประจำอยู่ที่ Toyota Driving Experience Park ครับ
ครับผมอยากสอบถามหน่อยพี่ตัวรายละเอียดของตัวยาริสตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
ราคาเปิดตัวคร่าวๆยังไงบ้างไม่รู้พี่
ได้ครับ ขออนุญาตแจ้งราคาเป็นไม่เป็นทางการนะครับ
ครับ
อยู่ประมาณนะครับแถวแถว2ล้าน7ครับ
ตัวโควต้าที่มาเมืองไทยประมาณกี่คันพี่
ใช้คำว่าจำนวนจำกัดดีกว่านะครับ
ครับ
เรายังไม่ยืนยันจำนวนที่แน่นอน
อย่างคันนี้อะพี่คือรถที่นำมาโชว์จะถูกส่งกลับไปไหมหรือว่ามีเจ้าของเรียบร้อยแล้วอ๋อมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วตัวนี้รายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับตัว
มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วครับ ครับ
GR ครับพี่
เอาส่วนที่สำคัญก่อนแล้วกันนะครับก็คงเป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ
ครับผม ครับ
ใช้เครื่องยนต์นะครับขนาด 1,600 ซีซี
ครับ
3 สูบเทอร์โบนะครับ 261 แรงม้า
ครับ
แรงบิดอยู่ 360 นิวตันนะครับ
โอ้โห
อัตราเร่งนะครับ ฟังแล้วน่าจะตกใจครับ
ครับ ตกใจครับ โอ้โห
5.5 วิครับนะครับ 0 ถึง
เร็วมากนะฮะ
100 5.5 วิ
เพราะต้องคิดดีๆนะเครื่อง 1,600 ซีซี
ใช่ครับ เราจะเห็นได้ว่าอาจจะใกล้เคียงกับรถที่มีเครื่อง 3,000 เลย
ใช่
นะครับ นั่นคือ
ครับ
สิ่งที่ Toyota ทำได้ขับเคลื่อนอันนี้โดดเด่นครับ
ครับ
นะครับเราเรียกว่าGR4 นะครับก็คือขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถเลือกโหมดการทำงานได้ด้วย
ครับ ครับ
เช่นนะครับ normal mode นะครับจะเป็นส่งกำลัง
อ๋อครับ
60 40 ก็คือหน้าเยอะกว่า
ครับ
นะครับถ้าเป็น sport นะครับจะเป็น 30 70 คราวนี้หลังเยอะกว่า
ครับ
แล้วก็ track mode เหมาะกับการแข่งขันหรือวิ่งในสนาม
ครับ
อันนี้เป็น 50 50 ครับ
อ๋อครับ คือสามารถแบ่งโหมดในการขับขี่ได้ตามความชอบของแต่ละคน
ตามความชอบตามการต้องการใช่นะครับ
แล้วก็ตามใช่ครับเขาเรียกว่านะตามที่เราอยากจะขับในแต่ละถนนนะฮะ
ใช่ครับ
จริงๆผมเป็นแฟนโตโยต้าที่ขับสีนะ
ครับ
ผมเคยใช้รถ Celica GT4
ครับ
ย้อนกลับไปตอนที่มันเปิดตัว 20 กว่าปีแล้วคันนี้เป็นเหมือน
ครับ
generation ของมันเลยนะพี่นะ
จะเรียกว่าสืบทอดตำนานต่อมาก็ได้นะครับเพราะว่าจุดประสงค์ก็คือไว้ลงแข่ง
ครับ
WRC เหมือนกัน
จุดเด่นของมันพี่ผลิตกี่คันพี่
ตอนนี้ยังไม่ทราบ ก่อนอื่นเลยเนี่ยมันต้องแยกกันก่อนว่าคันที่เราเห็นอยู่อันนี้คือจำนวนจำกัดนะครับ
ครับ
มีอยู่แค่ประมาณสัก
ครับ
500 คัน
ครับ
นะครับ แต่ในส่วนของ Production Car ที่ออกมาเต็มจำนวนเนี่ย
ครับ
เรายังไม่ทราบว่าทั้งหมดจะเป็นเท่าไหร่
ก็คือดูกระแสก่อนว่าออกมาจะเป็นยังไงใช่ไหมครับพี่
นะครับ ใช่ครับ
ล่าสุดว่าถ้าใครที่สนใจต้องติดต่อทางไหนพี่
ณ วันนี้เราใช้คำว่าจองสิทธิ์ก่อน
ครับ
นะครับ ลูกค้ายังไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินเพื่อจองซื้อตัวรถจริง ๆนะครับ
ครับ
ให้เข้าไปทาง www นะครับ toyota นะครับ .co.th แล้วก็ slash นะครับ
ครับ
gr yaris นะครับ สามารถเป็น pre order ได้เลยนะครับจองสิทธิ์ได้เลย
อืม ครับแต่ราคาก็จะประมาณอยู่ที่ประมาณ2.7
ครับ
ล้านบวกลบ
ประมาณบวกลบ
อาจจะอยู่ที่ค่าภาษีต่างๆของการนำเข้า
ก็คงเขาเรียกรอราคาที่แน่นอนดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องรอสเปครถของไทยที่แน่นอนด้วยแต่เอาเป็นว่าสเปครถที่จะขายจริงไม่ได้ต่างจากคันนี้มากนัก
ครับ ครับ
ครับ
อยากให้พี่พาเดินชมหน่อยว่าจุดเด่นจุดด้อยเป็นยังไงบ้าง
อันดับแรกนะครับก็ในส่วนของไฟด้านหน้าเนี่ยจะเป็น LED นะครับเป็น 3 เลน ฝากระโปรงประตูทั้ง 2 บาน แล้วก็ฝากระโปรงท้ายเป็นอลูมิเนียม ตัวล้อนะครับให้ล้อ BBS Force นะครับอันนี้ให้จริงนะครับตัวขายจริงก็ให้อย่างนี้ เพียงแค่ว่าต่างกันแค่เรื่องของสี ตัวนี้จะเป็นดำด้าน ตัวจริงเนี่ยน่าจะเป็นดำเงา
อืม
เบรกขออนุญาตข้อมูลเบรกผมยังไม่ยืนยันเรื่องของขนาดนะครับแต่เอาเท่าที่ข้อมูลพอมีแล้วกัน
ครับ
จานหน้าน่าจะอยู่ประมาณนะครับ อยู่ในช่วง 356
แต่ก็จะเป็นสเปคแบบนี้มา
เป็นสเปคนี้ใช่ครับ
ทุกคันนะฮะในส่วนของภายในอะพี่เบาะคล้ายๆกับพวกซูเปอร์เลยพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเป็นโมเดลใกล้ๆกันไหมพี่ตัวเบาะน่าจะ
ตรงนี้เช่นเดียวกันยังไม่กล้ายืนยันนะครับ ยังไงรอข้อมูลที่แบบออกมาเป็นสเปคไทยแน่
ครับ
ๆ อีกทีสักดีกว่า
ครับ
นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่พอบอกได้คือหน้าจอนะครับ หน้าจอจะเปลี่ยนให้เป็นจอ 9 นิ้วคล้ายกับตัวที่อยู่ใน Cross
อืมครับ
นะครับ คือเป็นจอใหญ่ขึ้นนะครับ เล่น Android Auto เล่น Apple CarPlay ได้
ครับ
จะเห็นได้ว่าในส่วนของช่วงล่างด้านหลังอ่ะมันถูกขยายให้กว้างขึ้นนะครับชั้นฐานล้อกว้างขึ้นตัว
ครับ
body รถกว้างขึ้น
ครับ
ที่สำคัญน่าจะเป็นเรื่องของหลังคาครับ เราจะได้หลังคาคาร์บอนนะครับแท้ๆ
อืม
ตัวขายจริงก็ได้
ผมอยากรู้พี่ว่าตัวรุ่นเนี้ยถ้าโควต้าที่มีเนี่ยครับมันมีสีหรือว่ายังไงบ้างหรือว่ามีผลิตออกมาแค่สีเดียว
สามสีครับมี
สามสีมีสีอะไรบ้างพี่
ดำแดงขาวครับ
อืม
ซึ่งสีขาวที่จะผลิตจริงเนี่ยจะเป็นขาวธรรมดา นะครับ
ครับ
ไม่ใช่ขาวมุกแบบนี้
ก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะก็ลองติดตามข่าวสารที่ Toyota Thailand ดู
www นะครับ
ครับ
toyota.co.th นะครับ slash นะครับ gr yaris
ครับผม
นะครับหรือง่ายๆครับแวะเข้ามาที่บูธเราในงานนะครับแล้วเดี๋ยวสามารถลงทะเบียนเนี่ยจองรถในงานได้เลย
ครับ ครับ
นะครับ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
ครับก็วันนี้ขอบคุณพี่มากๆเลยนะฮะที่ให้ข้อมูลนะฮะก็อย่างน้อยก็เป็นข้อมูลเพื่อให้การตัดสินใจแล้วกันว่า
ยินดีครับ ครับ
ทำไมมันถึงแพงทำไมมันถึงมีราคาสูงกว่ายาริสทั่วไปเพราะว่า1ความ limited 2สมรรถนะ3รายละเอียดของตัวรถที่นอกเหนือกว่ายาริสทั่วไปนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่มากๆเลยนะฮะขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ไปถามตัวยาริสนะฮะส่วนตัวผมมองว่าถ้าผมมีเงินผมก็ซื้อเก็บนะเป็นรถหนึ่งรุ่นที่ห่างหายจาก generation ของ Celica GT4 ST 205 ต้องมี 26 ปีแล้วนะ 25 ปี จนมาถึงเป็นตัวคันนี้ผมรู้สึกว่าถ้าใครที่ดูอยู่แล้วมีกำลังนะไปจองเหอะซื้อเก็บไว้เหอะอีกหน่อยมัน rare item แต่ก็อาจจะไม่ได้ราคาขึ้นมากนะไม่ได้ฟันธงขนาดนั้นแต่ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูในส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่เพิ่งเปิดตัวแล้วกันเป็นตัว Honda City RS Hatchback นะฮะหรือ City Turbo Hatchback เดี๋ยวเราเดินไปดูกันฮะ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่บูธ Honda นะฮะก็จะเห็นว่ามีประชาชนหรือว่าคนที่สนใจนะฮะที่เข้ามาดูรถเจ้า Honda นะฮะตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่ ครองใจวัยรุ่นอยู่แล้วแล้วก็ออกมาในรูปโฉมที่เป็นแฮชแบ็กซึ่งผมบอกก่อนว่า Honda เนี่ยกระแสในการที่เขาทำแฮชแบ็กของ SK เนี่ยมันทำให้รถเนี่ยมีความนิยมมากขึ้นนะฮะของตัวแวนหรือ 5 ประตูนะครับในตัว City เนี่ยออกมาเนี่ยเอาราคาเริ่มต้นตัว S นะฮะอยู่ที่ 599,000 บาทในส่วนคันด้านหลังเนี่ยเป็นสีเทาโซนิกนะฮะคนจองถล่มทลายเลยมีสำนักแต่งหลายๆที่จองกันถล่มทลายเลยนะฮะคันนี้ราคาอยู่ที่ 749,000 บาทส่วนคันนี้ที่จอดอยู่นะฮะจะเป็นตัว SV ชุดแต่ง Modulo นะฮะของ Honda และในส่วนของฝั่งนู้นนะฮะก็จะเป็นอีก gen หนึ่งที่เขาเรียกว่า City eHEV นะฮะก็เป็นรถยนต์พลังทางเลือกไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือมีครอบครัวแล้วตอบโจทย์นะเครื่อง 1,000 cc 122 แรงม้าขับขี่ดีแน่นอนอีกหน่อยของแต่งท่วมบอกเลยของแต่งมีทุกสำนักไม่ว่าจะเป็นพี่เชนนัทแจมนะฮะดีมเลสเปค NK ทุกอย่างเต็มไปหมดนะฮะพร้อมที่จะทำชุดแต่งออกมาแล้วเพราะว่าณตอนนี้ขนาดรถยังไม่ออกภาพ 3D ออกมาเรียบร้อยหมดแล้วว่ามีฝาโปร่งลิ้นหน้าทุกอย่างจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ใครที่ดูอยู่ผมบอกเลยว่าเป็นตัวหนึ่งรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจใน Motor Expo 2020 วันนี้นะฮะซึ่ง ราคาน่าจับต้องมากเลยผมบอกเลยครับถ้ายังไม่ได้ซื้อ FK ให้แม่นะน่าสนใจมากเลยวันนี้ผมพามาชมแบบประมาณหนึ่งสำหรับคนที่สนใจรถนะฮะและอยากจะได้รถใหม่ไปใช้2ตัวนี้ถ้าไหวที่จะหา rare item แนะนำนะฮะเป็นตัว Yaris กระสู้นะฮะส่วนถ้าเป็นรถที่ใช้งานทุกวันหรือว่ารถที่จะเริ่มต้นรถคันแรกนะฮะหรือเด็กวัยรุ่น นี่ฮะ City Hatchback ผมว่ามันสวยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อแล้วกันฮะ มาส่วนตัว FK นะฮะก็ไม่น้อยหน้าออกสีใหม่มาเป็นสีแดง RS นะฮะราคาอยู่ที่ 1,229,000 บาท ในส่วนของ FK นะฮะเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน Minor ครับเป็นสีแดงตัวใหม่นะฮะ ซึ่งตัว FK เนี่ยก่อนหน้านี้มีสีเทาโซนิกใช่ไหม สีน้ำเงิน ตอนนี้เป็นสีใหม่ครับสีแดงผมว่าสวยดีนะแปลกตาดีเป็นรถที่ใช้ดีนะเพราะแม่ผมก็ใช้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเดินเล่นอย่างอื่นก่อนดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจไหมปีนี้ มีมอไซค์ไปดูมอไซค์ไหมมอไซค์กันดั้ม125 คันไปดูกัน ผมเล่าอะไรให้ฟังฮะย้อนไปเมื่อ3 ปีที่แล้วผมจองมังกี้ครับ2 ปีที่แล้วฮะแล้วผมไม่รับรถครับทิ้งจองครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะเข้าเฝือกครับเมียไม่ให้ขับมอไซค์ฮะพอดีผมขี่มอไซค์สตาร์ทเครื่องมอไซค์แล้วคุยโทรศัพท์แล้วไม่รู้ว่าสตาร์ทเครื่องอยู่แล้วก็เร่งไปพอดีรถตะขวางอยู่พอดีก็เลยชนรถตะรถที่ขวางนี่คือจอดข้างทางดีๆนะรถผมพุ่งเข้าไป ถึงก็เปลี่ยนประตูครับเกือบเปลี่ยนไหล่อ่ะเข้าเฝือกก็เลยยกเลิกไปนะฮะวันนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่อยากจะได้เหมือนกันนะฮะเป็นตัวมังกี้กันดั้มผลิต1รุ่นละ125 คันเราไปดูกันดีกว่าโซเอาเรียบร้อยนะฮะ คุณรู้สึกยังไงมั่ง
สวย
ผมว่ามัน limited นะ วันนี้เนี่ยราคา 129,000 บาทเห็นตาบอกว่ามีคนซื้อกับขายกันที่ 200,000 บาทแล้วนะโหดจัดอะนี่จะทำลาย300จาก 129,000 เหลือ 29,000 นะ
อ้าวหายไปไหน
เราเดินมาสะดุดที่บูธของ BMW นะฮะ BMW เนี่ยมีการเปลี่ยนเทรนด์กระจังหน้าจากกระจังเล็กๆนะฮะเป็นกระจังใหญ่ขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะไปเราเดินดูกันนะครับซึ่งกระจังด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมจะเป็นกระจังใหญ่แล้วแทบทุกรุ่นแล้วนะฮะตัวนี้ก็เปิดตัวใหม่เป็นตัวของซีรีส์4แล้วก็ซีรีส์2นะฮะกระจังหน้าจะเป็นรุ่นใหญ่แล้วก็คือการเปลี่ยนเทรนด์ครั้งใหญ่ของ BMW เปลี่ยนจากกระจังหน้าเล็กเป็นกระจังหน้าใหญ่นะฮะก็ดูสปอร์ตมากขึ้นดูเท่มากขึ้นดูแปลกตามากขึ้นนะฮะก็เราอาจจะเห็นอะไรเฟี้ยวๆดีๆจาก BMW นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมดูแล้วกันเดี๋ยวเราเดินไปดูว่ามีเทรนด์ในการเปลี่ยนแต่ที่ผมเดินนะเทรนด์ตอนนี้รถสีแดงกำลังมาเชื่อผม ผมซื้อไม่ผิดหรอกเอาผาดแดงอ่ะเชื่อผมดิ เราเดินมาสะดุดที่ บูธของ Mini Cooper นะฮะผมต้องบอกก่อนว่าในเทรนด์ของ Mini Cooper ก็เริ่มเป็นแบบ electric แล้วนะฮะซึ่ง electric อันนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเป็นระบบไฟฟ้ามากขึ้นเห็นไหมฮะตอนนี้โลกกำลังเปลี่ยน gen เป็นรถไฟฟ้ากันมากขึ้นนะฮะเล็งเห็นความสำคัญของรถไฟฟ้ามากขึ้นซึ่งมินิตัวนี้เปิดตัวมาขายหมดนะฮะไม่มีแล้วนะครับก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันใช้พลังงานไฟฟ้าราคา2ล้านกว่าบาทเองนะฮะ เราไปติดตามข่าวสารดูแล้วกันว่ายังมีอยู่หรือเปล่าแต่เป็นรถที่น่าสนใจ1คันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูโซนสุดท้ายนะฮะผมก็แอบเห็นโซนที่เป็นรถจาก K-Stand นะฮะอลังเซียนเลย แต่นี่หมอบไปฮะไม่เอาแล้วแบบนี้และในส่วนอันนี้ฮะเราเคยเห็นแล้วทีหนึ่งที่งานของ TNP Test Car นะฮะซึ่งมีรถรุ่นนี้แหละไปให้ test แต่คันนี้เป็นคันหนึ่งที่มาจากพี่ปอ TNP นะฮะแล้วผมอยากพามาดูวันนี้ฮะ อันนี้มาจาก Sky Gallery ฮะเฟี้ยวเลยฮะฝากติดตามด้วยเพื่อนผมเองคุณกิตที่ Sky Gallery ตอนนี้นะฮะสำหรับคนที่เล่น Nissan Skyline R32 33 34 35 Everything Jingle Bell เกี่ยวกับ Skyline ไปที่นี่จบครับแค่คุณหาเงินเก่งเท่านั้นพอจบแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของสุดท้ายฮะเป็น Honda เรียงเลยหลายรุ่นมีคันหนึ่งผมชอบมาก Honda S 2000 ครับ ก็เรามาถึงเดินมาในส่วนของรถที่จอดโชว์ในงานนะฮะผมสะดุดช่วงตรงนี้มากเลยเพราะว่าอันนี้จะเป็นตระกูลสาย Honda นะฮะซึ่งหาดูยากแบบนี้ที่ครบๆไม่ว่าจะเป็น EK9 คันนี้ CRX อันนี้เป็น EF9 ครับ แล้วก็จะเป็นตัวพวก EG EK EK Coupe Spoon แล้วก็ DC2 Spoon นะฮะแต่คันนี้ดีกว่าผมชอบมาก เป็นเจ้าตัว S2000 ฮะ คันนี้รถรุ่นพี่ผมเองนะครับซึ่งเก็บรายละเอียดเป็นตัว original ทั้งคันนะฮะผมบอกเลยว่าคันนี้เนียนจริงสวยจริงนะฮะแทบจำของเดิมไม่ได้อะสวยมากๆนะครับผมว่าน่าจะอารมณ์เหมือนผมอะเห็นคันนี้แล้วรู้สึกว่าทำไมสมัยก่อนตอนมันออกไม่สวยเลยวะทำไมวันนี้มันสวยจังวะทรงเดิมๆทำไมมันสวยจังวะสำหรับวันนี้นะฮะผมก็พามาเที่ยวเยี่ยมชมเจ้า รถสวยๆหลายๆรุ่นแล้วก็รถที่เป็นกระแสนะครับยังไงก็วันนี้อาจจะไม่ได้เดินทั่ว Motor Expo ผมว่ามีหลายๆช่องที่มาเดินถ่ายแล้วนะฮะวันนี้สำหรับผมเนี่ยพามาเจาะลึกรถที่เป็นเขาเรียกว่ารถกระแสแล้วกันนะฮะก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกับช่อง YouTube ของ 300 Garagelife ให้ถึง 400,000 sub โดยเร็ววันนี้นะฮะก็ฝากกดติดตามด้วยอย่าลืมแล้วกันฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้าฝากกันติดตามเหมือนเดิมแล้วกันจุ๊บๆไปแล้วฮะสวัสดีครับ